สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์ประจำวันที่ 7 มีนาคมนะฮะ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์ขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับที่บิ๊กจอร์ให้ไปหน้า YouTube นะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะฮะพบโมนาโกนะครับเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ บิ๊กจอร์ให้สูงแรกไปนะครับครึ่งแรกจบ 0-0 นะครับ โดนครับ ไส้แตกนะฮะเมื่อคืนนี้สำหรับบิ๊กจอร์นะฮะ สำหรับหน้า Facebook ของบิ๊กจอร์อีกทีมหนึ่งนะฮะยูเวนตุสครับพบ นี่สเปเซียนะฮะสูงแรก1ลูกนะครับ เรามาดูกันครับยูเวนตุสนะฮะ นี่ครับยูเวนตุส สูงแรก1ลูกจบที่ 1-0 นะครับครึ่งแรก 1-0 ครึ่งหลังไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นนาทีที่ 21 นะครับลูกแรกนะฮะ ถ้ากดย้ำก็ มี 0.75 นะฮะ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์ดมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ1ตัวนะครับแนวทางเฉยๆนะครับไม่ได้เป็น อะไรที่ 100% นะครับบอลลูกกลมๆนะฮะ สำหรับแนวทางของวันนี้เฉยๆนะฮะ วันนี้บิ๊กจอร์จจะนำบอลอิสราเอลพรีเมียร์ลีกนะฮะ นี่ครับ คู่ระหว่างมัคคาบี้เทลอาวิฟนะครับนี่ครับอันดับ3เจ้าบ้านนะครับ พบกับเบต้าเยรูซาเล็มนะครับอันดับ12ทีมเยือนนะครับคู่นี้เตะกันเวลา 1:30 นะฮะ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับ คู่นี้เคยเจอกันมานัดล่าสุดนะครับวันที่6เดือน12ปีที่แล้วนะครับ มัคคาบี้ชนะ 2-1 นะฮะ ไปเยือนด้วยนะครับมัคคาบี้ สำหรับวันนี้มัคคาบี้เทลอาวิฟนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับ10นัดหลังสุดของเขานั้นชนะ7เสมอ2แพ้ครั้งเดียวนะฮะ10นัดแพ้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็มีสูงแรกทั้งหมด7เกมครับ7ใน10นะฮะมี3เกมที่เสมอ 0-0 นะครับ อยู่อันดับ3นะครับ แข่ง24แข่ง24นะครับมี47คะแนนนะครับตอนนี้เรามาดูทีมเยือนนะครับนี่ทีมเยือนอยู่นี่เลยฮะนี่ เบต้าเยรูซาเล็มนะครับ10นัดหลังสุดชนะ1ครับเสมอ4แพ้5มีสูงแรกทั้งหมด7เกมเหมือนกันครับมี3เกมที่เสมอ 0-0 นะฮะ นี่อยู่อันดับ11นะครับมี22แต้มนะครับแข่ง24นัดเท่ากันนะฮะ บิ๊กจอคิดว่ามัคคาบีไม่น่าเหนื่อยมากนะครับวันนี้ แล้วเขาต้องการ3แต้มนะฮะบิ๊กจอคิดว่าน่าจะออกสกอร์สูงนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับเพราะเขาเป็นบอล บุกตั้งแต่เริ่มต้น นี่เป่านกหวีดครึ่งแรกนี่มีบุกเกมอย่างเดียวครับเข้าแรกอย่างเดียวนะฮะ บิ๊กจอคิดว่า ครึ่งแรกน่าจะมีสกอร์นะครับบิ๊กจอเลือกกดสูงแรกในราคา1ลูกนะฮะ และย้ำ 0.75 ไปถ้ามีนะฮะถ้ายังไม่มีสกอร์เพิ่มนะฮะ10 นาทีนี่ 0.75 มีแล้วครับย้ำไปเลยฮะ สูงแรก1ลูกนะครับ โอกาสมีสกอร์1ลูกเป็นไปได้สูงนะฮะครึ่งแรก และบิ๊กจอร์สขอแนะนำกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ให้ทีเด็ดบอลให้ VP ของเซียนแต่ละท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจ๊ดาวป๋าเงียมพี่เป็ดนะครับนี่ฮะของบังมีนเมื่อคืนนะ มีสเต็ป3ครับ แล้วก็ทีเด็ด1ครับ นี่ครับมีให้บอลตลอดทั้งคืนนะครับตี 1นะฮะเมื่อคืนที่ให้กัน เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มนี้ของ Big Joss นะฮะแอดไลน์มาครับไลน์ Big Joss ก็อยู่ท้ายคลิปนะฮะ joss_88 นะครับไลน์ส่วนตัว Big Joss นะฮะแอดไลน์มาเข้ากลุ่มฟรีนะฮะ นี่ครับ และสำหรับวันนี้ Big Joss ต้อง ขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Big Joss ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ